ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกันครัวคุณภีมนะจ๊ะก็ ไม่มีอะไรมากนะจ๊ะวันนี้จะจะมาทำนี่จ้ะกันนี่ล่ะกุ้งแช่น้ำปลานะคะเดี๋ยวให้ดูนะจ๊ะ เอาว่าโอ้โหจัดจานสวยไหมเรียนมาจากไหนดูมาจากร้านอาหารนะจ๊ะเป็นไงล่ะคะอือหือ เดี๋ยวช่วงนี้เราก็จะมาล้างใบมิ้นท์กันนะคะไม่มีอะไรมากนะคะเพราะว่าน้ำจิ้มมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อือฮึ นี่นะจ๊ะใบมิ้นท์สวยๆนะจ๊ะ ตัดตัดด้วยอือฮึตอนนี้สามีกำลังทำนั่นทำนี่ในบ้านนะคะ อือฮึทำอะไรกันคะตื่นหรือยังคะตอนนี้ก็หกโมงยี่สิบแล้วนะคะ หกโมงยี่สิบที่เมืองไทยวันนี้ดินเนอร์จะกินแบบเบาๆนะคะแบบว่า soft ๆค่ะจะไม่กินเยอะกินแยะเรามีหอยนะคะแมลงภู่อีกสี่แพ็คค่ะ อือฮึตอนนี้เราก็มาล้างใบอันนี้กันนะจ๊ะ อือฮึ เราจะไม่ใส่ใบสะระแหน่ลงไปในนั้นนะคะเราจะล้างแล้วก็กินต่างหากนะจ๊ะ ในจานผักสดของเรานะคะเดี๋ยวเราจะ stir fry ผักผัดผักด้วยผัดกะหล่ำ กะหล่ำขาวอะไรนะ อือฮึโอเค เสร็จแล้วเห็นไหมสะระแหน่นี่ของฉันนะคะกินกับผักอันนี้จ้ะนี่
นะจ๊ะนี่ อีกครึ่งนึงเราก็เก็บนะจ๊ะแล้วก็ก่อนเก็บเราก็มาสลัดเอาใบที่แห้งๆร่วงๆอ่าฮะเดี๋ยวก็ไปใส่ถุงได้เลยจ้ะโอเคเดี๋ยวเจอกัน พี่ทอมมาโยบอกว่าให้เอาน้ำปลาเทลงไปแล้วไปใส่ช่องฟรีซทิ้งไว้นะคะ มันจะลดคาวแต่คือกุ้งนี่มันก็ไม่ค่อยคาวอยู่แล้วนะคะ
แต่เราก็มาลองทำวิธีพี่วายโยดูนะคะตรงนี้ทุกทีพี่พิมก็ไม่ได้ไปใส่น้ำปลาอย่างนี้หรอกค่ะตรงนี้นะจ๊ะโอเคค่ะ โอเค คือสามีเห็นน้ำปลาแล้วตกใจค่ะ
โอเคนะจ๊ะเจอกัน ค่ะต่อไปนะจ๊ะเราก็มาล้างหอยนะคะ เสร็จแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็จะเป็นแบบซีฟู้ดนะคะง่ายๆค่ะ อ่าฮะ หอยหอยหอย หอยมาสิปลาหวานชื่นหอยนิดชีวิตอย่างยืน อือหือ หิวกันไหมคะเห็นดิฉันเตรียมอาหารอย่างนี้แล้ว แหมเห็นไหมเสร็จ เช็ดแถวนี้ซะโอเคค่ะ ค่ะต่อไปนะจ๊ะเราก็เปิดไฟใส่น้ำไปนิดนึงเราก็จะใส่นี้เลยนะจ๊ะ seasoning นะจ๊ะ ลงไป เราไม่มีโหระพานะคะวันนี้เพราะไปหาโหระพาแล้วไม่เจอค่ะ ก็ได้แค่นี้นะคะ ปิดไฟเออเปิดไฟเลยค่ะ เขย่าอย่างนี้นะคะโอเคค่ะ นี่จ้าเดือดตัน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 อู้ยดูสิคะหอย หอยหอยหอย พิมมีเป็นพิมมีหอย จ้าต่อไปหอยสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาผัด ง่ายๆเลยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนะจ๊ะ นี่ แตกมาแตกมาแม่จะเอานี้ไปบดบังเหรอ อือหือผัดไปนะคะ ดูสิดูหอยเต็มหม้อเลยอ่ะ นี่ มันไม่ต้องกระเด็นแล้วค่ะทีนี้นะคะ ผัดผักกาดสูตรเจ๊พีมนะคะ น้ำมันหอย น้ำตาลไม่ต้องนะคะ น้ำปลาน้อยหนึ่งตัดรสนะคะ โอเครู้เรื่อง ตอนนี้ก็ปล่อยให้มันอบไปนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเราก็เก็บตรงนี้นะจ๊ะ เสร็จตรงนี้นะคะเราก็มา ง่ายๆค่ะเปิดห้องวันหน้าเจ้าภาษาเหนือ หน้าผักบุ้งอีแน่ นี่กับหน้าผักกาดขาวเห็นเนาะ อ่า เหมาะกำแต่สู อือหือ นะแล้วก็ชิม เหมาะ สามีกินนี้แต่พี่พิมพ์กินผักสดกับ ซอสนะคะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเจอกัน ง่ายๆไม่มีอะไรยากนะจ๊ะ อือหือ บางมื้อก็ไม่ต้องกินหวือหวาหรอกค่ะกินแค่นี้แหละมีความสุขและอร่อยแล้วค่ะ อือหือ healthy healthy นะจ๊ะ โกดมันไปไหนนาๆครับโกดมันลงอยู่ตรงก้นฮัน โอเคนะคะ ต่อไปนะจ๊ะเราก็จะให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงแบบว่าโอ้โหแน่นไหมคะ แน่นฟลอร์ไหม หิวแล้วสิคะต่อไปพี่พิมก็จะตักน้ำจิ้มนะจ๊ะ ราดเลยนะจ๊ะตรงนี้ อือหือ ราดลงไปนะจ๊ะหลังจากที่เราผัดเสร็จ อืม อือหือ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมใช่ไหมคะเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะกุ้งแช่น้ำปลาค่ะกินกับผักสดนะคะหอยด้วย ผัดผักนะจ๊ะ ง่ายๆอย่างนี้เบาๆค่ะเรียบร้อยจ้ะแต่งจานสวยงามใบสะระแหน่ โอเคนะคะ โอ้ยกดถ่ายวิดีโอเหรอ ค่ะมากันค่ะนะจ๊ะต่อไป นี่เลยค่ะกุ้งแช่น้ำปลาแบบแรกนะคะมาหนึ่งคำอย่างนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ มีกระเทียมเรียบร้อยนะ อืม อือหือ กลิ่นพัดนะ นี่สาระแหน่เอส
What's that? Mint leaf?
Mint leaf yes อืม good หอย โอเค
Mm-hmm.
strong กินหอยนะคะ หอยจี้หุบ
เสร็จอย่างนี้นะคะ หอย ผักชี อย่างนี้เลยค่ะดิฉันนะจ๊ะอย่างนี้ผักกินผักนะคะ อือหือ อร่อย ใส่ตรงนี้ พริกใส่ตรงนี้ แล้วก็บีบมา อือหือ กุ้งแช่น้ำปลานี่ good cabbage good อร่อย อร่อย อือหือ คุณลืมใบมิ้นท์นี่ฮะ อืม ไข่ช้าก็หมดนะจ๊ะบอกไว้ก่อน อีกหนึ่งตัว อืม อืม เชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใคร ไม่ตัดขาปั๊ม จิ้มแบบพิธีให้สามี อืม อือหือ good เออหอยลืม
ต้องแบ่งถ้วยนะโดนด่าอีดอกตักถ้วยกลับ มาบอกให้จิ้มเอาเลย อืม โอ้ย เปลือกหอย จะวางยังไงอ่ะ อ่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย แล้วพี่กาย